ไปที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแม่ร้องขอความเป็นธรรมนะเรื่องครู จับนักเรียนป .6 ฮะ
ครับ
ครูเนี่ยบอกว่านักเรียนป .6 เนี่ย แอบเข้า Wi-Fi โรงเรียน
อืม
แบบไม่ขออนุญาต
ครับ
ก็เลยโมโหนะฮะนี่นะครับ ลูกสาวนะอยู่ป .6 ถูกครูผู้ชาย ตะคอกบังคับให้ลูกสาวยอมรับว่า ได้กดเข้ารหัส Wi-Fi ของเรียนลูกสาวพยายามอธิบายและปฏิเสธว่าไม่รู้ เพื่อนเป็นคนทำครูไม่ฟังหาว่าลูกโกหก ลูกสาวก็หวาดกลัวร้องไห้กระทั่งเพื่อนของลูกสาวเนี่ย สงสารเลยมาถ่ายคลิปอธิบายให้ครูฟังนะฮะ เหตุเกิดวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาลองดูฮะ
เขาน่ะกดไม่จำไปแล้ว กดไม่จำไปแล้ว คือมันมีรหัสของอันเก่าอยู่ที่นี่เด็กน่ะมันไปเมม
ด่าใคร กูถามดีๆมึงยังไม่บอกความจริงอีก
หนูพูดความจริง
เอาบอกมาเอาทำเองเลย
ก็อัน
งั้นกูจะตีเธอ
ก็หนูก็ไม่จำแล้วมันก็ไม่คืน
เอาทำ
ก็มันไม่คืนให้
ก็หนูเพิ่งซื้อเครื่องนี้มาหนูทำไม่เป็น
กูถามว่าเธอได้ที่คนมาเช่าจะทำยังไง
แล้วหนูไม่ได้ทำ
ก็ เอี่ยมฟังกู
ทำให้ แล้วหนูใช้ในมือถือตัวเอง
มันทำมันไม่ถูก
กูไม่ได้ถามว่าเธอใช่อะไรของอะไรกูถามว่าเธอได้ที่ว่าโค้ดได้เอาตอนนั้นมาทำยังไง
ก็ ไปที่ชื่อโรงเรียนอ่ะ
เอา แล้วไหนที่โรงเรียน
ก็ไม่จำไปแหละก็ไม่เชื่อไม่ได้
เอาของเธอเอาเครื่องเธออ่ะ
แล้วมันยังไงฮะเนี่ยใช้ Wi-Fi โรงเรียนแล้วมันเป็นไงคอจะขาดนะฮะ
เออไม่รู้ว่าโรงเรียนนี้อนุญาตให้เด็กใช้หรือเปล่าอะนะอืม
แล้วเวลาเข้าเรียนเนี่ยมันทำไมมันจะใช้ไม่ได้ Wi-Fi มันจงเวลาเข้าเรียนก็ต้องเก็บมือถือไว้ป่ะเหมือนคุณเข้าห้องสอบเนี่ยก็ต้องเก็บมือถือไว้ป่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วเมืองนอกเนี่ยนะเวลาเข้าห้องสอบเนี่ยมันไม่เก็บมือถือนะผมจะบอกคุณให้
ตอนหลังเนี่ยเห็นบอกว่าเหมือนเขาชี้แจงว่าเนี่ย
ฮะ
ที่ ไม่ให้เด็กเข้า Wi-Fi โรงเรียนเพราะเกรงว่าเด็กเนี่ย
เพราะ
จะแอบเล่นเกมในเวลาเรียน
ปะโถเอ้ยก็เก็บมือถือก่อนเข้าเรียนสิครับ
นะฮะ
พี่น้อง
ครับ
ว้ายเนาะ ทำไมเรื่องแค่นี้กลายเป็นเรื่องต้องปีกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ครับ
คือเด็กเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมไม่บอกให้มันอยู่ที่การมีวินัยของพ่อของแม่ผมบอกว่า
อืม
ลูกพักพวกผมนี่นะ6 โมงเย็นหรือ1 ทุ่มเนี่ยต้องเก็บมือถือลูกแล้วมันเป็นเวลานอนมันจงเข้าใจป่ะ
ครับ
ไม่งั้นเด็กมันนั่งดูมือถือมันดูทอมกับเจอรี่ทั้งคืน
ครับ
นะถูกป่ะ
อา
คุณต้องเก็บเหมือนกันเวลาเข้าเรียนเนี่ยเวลาอยู่โรงเรียนเนี่ยเด็กมันจะใช้ Wi-Fi ปะโถ Wi-Fi มันจะเป็นอะไรเวลาโรงเรียนแต่เวลาเข้าห้องเรียนก็เก็บมือถือสินะก็สร้างกติการ่วมกันกับเด็กนะฮะอ่ะอันนี้มีปัญหาแล้วก็เล่าไว้เผื่อจะเป็นบทเรียนให้ครูอื่นเนี่ยนะได้รับรู้นะครับว่า
ครับ อืม
คือผู้ปกครองเนี่ยเขาไม่ชอบครูแล้วเขาบอกครูนี่มีปัญหาอะไรกับลูกฉันหรือเปล่า
อืม
นะก่อนหน้านี้ก็เอาผลงานลูกฉันนะบอกว่าไปเป็นผลงานของเด็กนักเรียนคนอื่นใช่หรือเปล่านี่นะฮะ วันนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนนะก็พาครูที่ถูกผู้ปกครองร้องเรียนเนี่ยพร้อมประธานสถานศึกษาไปอย่างบ้านผู้ปกครองฮะที่ลูกเขาร้องไห้ร้องห่มเนี่ยนะฮะ เพื่อพูดคุยฮะครูก็ได้ชี้แจงอธิบายให้ผู้ปกครองและนักเรียนฟัง ว่าครูเนี่ยเป็นคนเสียงดังไม่ได้มีเจตนาจะตะคอกหรือบังคับ พอรู้ว่านักเรียนแอบลักลอบเข้ารหัส Wi-Fi ของโรงเรียนโดยไม่รับอนุญาตก็เลยพยายามจะสืบว่าเอารหัสมายังไงก็สอบถามกับเด็กนักเรียนในห้องหลายคนไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะเด็กหญิงเอเด็กอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าครูตะคอกบังคับให้ยอมรับก็เลยร้องห่มร้องไห้แล้วก็ถูกเพื่อนถ่ายคลิปเอาไปเผยแพร่เนี่ยนะครับ ครูก็ไม่ได้มีการทำโทษเด็กเลยนะฮะ และครูก็ยกมือไหว้ขอโทษผู้ปกครองที่อาจจะเสียงดังใส่เด็กผู้ปกครองก็เข้าใจและก็ไม่ติดใจขณะเดียวกันผู้ปกครองของเด็กเอก็ขอโทษครูเช่นกันที่ลูกอาจจะใช้คำไม่สุภาพ และขอโทษผอ.ด้วยที่ออกมาร้องเรียนเพียงแค่อยากปกป้องลูกในฐานะแม่คนหนึ่งเท่านั้น
ภาพที่ไม่สวย
นะต่อมาเด็กหญิงเอก็ออกมาขอโทษแล้วก็กอดกับคุณครูเนี่ยนะฮะเรื่องนี้ก็จบสิครับงั้นไปดูบรรยากาศฮะ
เนอะคุณเขตด้วย
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะลูกนะ
มันเป็นภาพที่ไม่สวย
ขอโทษแทนทุกคน
นั่งลง
ขอโทษแทนครูเกต รู้ไหมว่าครูเกตเสียใจมากแค่ไหน
ขอโทษคุณผอขอโทษคุณเขต
เนอะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนู เนอะคุณเขตด้วยขอโทษธิดา
ครูจะบอกว่า ครู ไม่เคยคิดทำร้ายเธอเลย ที่ผ่านมาก็ไม่เคยตี ไม่เคยลงโทษใดๆเลย ว่าจะเธอจะทำผิดอะไรยังไง
ขอโทษนะคะ
นี่ครูก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาไม่เคยลงโทษอะไรเลยนะฮะนี่
โทษคุณผอขอโทษคุณเขต
ภาษาโคราชผสมบุรีรัมย์นะฮะ ส่วนเด็กที่กอดกอดผอ.โรงเรียนนะฮะผอ.เป็นสุภาพสตรี ก็ขอโทษปรับความเข้าใจกันผอ.โรงเรียนบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะไม่มีใครผิดใครถูกก็อาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันก็รับปากว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้จะนำไปเป็นบทเรียน หลังจากพูดคุยจบแม่ของเด็กก็บอกว่าสาเหตุที่ออกมาร้องเรียนก็ไม่มีเจตนาจะทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง และไม่อยากมีปัญหากับครูเพราะลูกยังต้องเรียนต่อแต่นะฮะแม่คนหนึ่งก็เห็นลูกสาวถูกบังคับแล้วร้องไห้ ก็แหมมันก็ รับไม่ได้นะพอได้ฟังคำขอโทษจากครูแล้วก็ไม่ติดใจอะไรนะครับ นี่นะฮะผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดก็คือครูกับนักเรียนเนี่ยที่มี Wi-Fi เนี่ย
การตัดสินใจของฉันมันอาจจะเร็วเกินไปเนาะมัน
เด็กนักเรียนมันมาเรียนก็ให้มันใช้ไปเถอะครับนะเพราะก่อนจะเข้าเรียนก็เก็บมือถือกันไว้เขาเรียกว่าสร้างข้อตกลงร่วมกันไม่ได้บังคับนะฮะ หลายๆที่เขาก็ทำกันนะฮะคือ ข้อตกลงร่วมกันระหว่างครูนักเรียนว่าเวลาเข้าห้องเรียนเวลาเข้าสอบเข้าอะไรเนี่ยก็เอามือถือใส่ตะกร้านะฮะอย่าทำให้มือถือเขาหายกันมันใช้ได้นะครับนะมันจะได้เด็กเนี่ยเขาชอบอยู่แล้วกติกานะถ้าวางกติกาไว้เนี่ยนะและเข้าใจ กันต่อไปเนี่ย ระยะหลังเด็กมันโตขึ้นไปทำงานก็จะรู้ว่าเวลางานอย่าเล่นมือถือเวลานั่นเวลานี่มันก็จะเป็นการสร้างนิสัยไปด้วย แล้วก็ปัญหาเรื่องพวกนี้ก็จะไม่มีแล้วฮะตะคอกเด็กว่าเอา Wi-Fi มายังไงเนี่ยนะ